สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก Chob Share ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ Chob Share โดยอาจารย์ไผ่นะคะ ก็อยากจะมาพูดคุยกับพวกเราในเรื่องของปัญหาภาษาและการสื่อสารในโลกออนไลน์นะคะ เพราะว่าเพิ่งเกิดกรณีนี้ขึ้นและดิฉันก็ได้ประสบการณ์จากการ โพสต์สิ่ง ซึ่งดิฉันคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ในกลุ่มที่เขาเป็นกลุ่มสำหรับหาคู่ต่างชาตินะคะ เรื่องที่เกิดขึ้นนี้ก็คือดิฉันเนี่ยเจตนาว่าพูดถึงการที่เราอยากรู้จักกับคนต่างชาติในทางออนไลน์นั้นนะคะ เราก็จะต้องแสดงภาพนะคะอย่างเช่น มีผู้หญิงหลายท่านที่แสดงภาพของตัวเองในเว็บเดทหรือแสดงภาพของตัวเองในโพสต์ที่อยู่ในกลุ่มนะคะซึ่งบางคนที่เขาโพสต์ภาพขึ้นมาเนี่ยนะคะมันก็เป็นภาพประเภทที่ว่า นุ่งห่มไม่มิดชิดนะคะอย่างเช่น ใส่ผ้าขนหนูนะคะก็คือเหมือนกับอาบน้ำนะคะแล้วก็มาถ่ายภาพแล้วก็ขอเอามาลงอย่างนี้นะคะในแอดมินบางกลุ่มก็ cancel ไปนะคะแล้วก็นำมาเป็นตัวอย่างว่าไม่ต้องแต่งถึงขนาดนี้หรอกนะคะเพราะว่ามันไม่สวยไม่งามอะไรอย่างนั้นดิฉันก็เลยเห็นว่า ประเด็นนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะนำมา พูดคุยเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ได้นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือมีบางท่านเขียนมาถามนะคะว่า ภาพอย่างไรที่เพื่อนๆใช้ในการนำเสนอเวลาที่เราเข้าเว็บเดทนะคะหรือว่าเวลาที่เรา โพสต์เพื่อที่จะโชว์ตัวเองอย่างนี้นะคะดิฉันก็เลยเห็นว่า เราไปเจอภาพที่เราเคยโพสต์มานะคะแล้วเราก็ว่ามันน่าจะมีประโยชน์นะก็เลยนำมาโพสต์แต่สิ่งที่นำมาโพสต์นั้นมันกลับกลายเป็น ประเด็นร้อนนะคะ ก็จะมีส่วนที่เข้าใจนะคะในประเด็นแล้วก็เขียนคอมเมนต์มาในลักษณะที่ดีก็มีนะคะแต่ว่าในส่วนของคอมเมนต์ที่เขาไม่เข้าใจแล้วก็เขียนมาแบบร้อนเรียกว่ามากมายเนี่ยนะคะดิฉันก็เกิดการเรียนรู้นะคะว่า ในสังคมเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็การสื่อสารนั้นมันก็ไม่ได้สื่อความหมายหรือว่าไม่ได้เข้าใจตรงกันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะนำมายกตัวอย่างให้ดูนะคะว่าข้อเขียนเป็นอย่างไรแล้วก็ผลที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรเพื่อให้เราทุกคนได้พยายามที่จะปรับนะคะอย่างดิฉันเนี่ยก็พอเห็นแล้วดิฉันก็ เราก็ต้องปรับเนอะว่าคนบางคนก็คิดแบบนี้นะคะแต่ในขณะเดียวกันเราก็เข้าใจนะคะว่าเราไม่สามารถที่จะไปทำให้คนอื่นคิดกับเราในทางที่ดีได้นะคะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของแต่ละคนนานาจิตตังอย่างนี้นะคะ เราก็ทำดีที่สุดแล้วนะอย่างกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะดิฉันก็ตอนแรกๆนะคะก็เขียนคอมเมนต์ตอบกลับเข้าไปว่าเอ้ยเราไม่ได้เจตนาแบบนั้นนะไม่ได้มีความคิดแบบนั้นขออภัยด้วยเราต้องการที่จะ แสดงความคิดเห็นแบบนี้แต่ก็เหมือนกับว่า เขาไม่ได้เข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่พูดแล้วก็ เรียกว่าเหมือนกับว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเราคงจะไม่สามารถที่จะให้ใครมาเข้าใจเราได้หมดทุกคนนะคะอันนี้ก็อยากจะเรียนไว้เช่นนั้นในส่วนที่ตัวเองโพสต์นี่นะคะก็คือมีภาพประกอบเป็นภาพที่เห็นนี้นะคะแล้วก็บอกว่าส่วนตัวแล้วสมัยที่เข้าเว็บหาคู่เนี่ยใช้ภาพนี้นะคะเพราะว่าเป็นสไตล์ของตัวเองและเพราะว่าเหตุตัวเองว่าตัวเองนั้นเป็นอาจารย์สอนอยู่ในมหาวิทยาลัยการแต่งเนื้อแต่งตัวมันก็ต้องระวังหน่อยนะคะแต่ที่จริงแล้วเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยเปิดเผยก็คือส่วนตัวไม่เชื่อเรื่องโชว์เนื้อหนังมังสาแล้วก็ให้คนเนี่ยได้ดูดีนะคะ แล้วก็จะได้คนดูดีมีความเชื่อในเรื่องคลาสหรือเรื่องความสุภาพเรื่องการแต่งกายให้ดูดีมากกว่า แต่เชื่อหรือไม่ว่าการแต่งกายแบบนี้ใช่จะรอดนะฮะภาพนี้ถ่ายที่ประเทศออสเตรเลีย ตอนที่ไปเที่ยวกับรุ่นพี่นะคะก็คือซึ่งสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเดียวกันเราก็ไปเที่ยวกันเองนะคะพี่เขาก็แต่งกายเรียกว่าตามสไตล์เขานะคะเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ตัวเองนั้นถูกตม.กักแล้วก็ตรวจสอบนะคะ ต้องเรียกว่าค้นกระเป๋าอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้เราก็อธิบายเข้าไป แล้วเราก็อธิบายในโพสต์ว่าขนาดเนี้ยที่เราเป็นอาจารย์นะเราเอาบัตรข้าราชการให้เขาดูเขาก็ยังสงสัยอีกว่าเราเป็นทหารเรือเหรอเข้ามาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือมันเป็นความไม่เข้าใจกันระหว่างตม.กับเรานะคะ ทีนี้ เราก็อธิบายเข้าไปว่าเราพูดกับตม.ว่าเอาไปเช็คได้นะใน Google เนี่ยแปลได้ว่าเราทำงานอะไรตำแหน่งอะไรนะคะอันนี้ก็คิดว่านะคะการถ่ายภาพเนี่ย ตอนนั้นก็คือตม.เขาบอกว่าดูแลไม่เหมือนคนอายุ50ขึ้นนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือดูแล้วเหมือนไม่ใช่ครูก็คือการแต่งกายแบบนี้เสื้อยืดกางเกงยีนเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าเหมือนไม่ใช่ครูซึ่งเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะคะเพราะว่าถือว่า มันก็เป็นทัศนะของเขานะคะเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขามีประสบการณ์อะไรอย่างไรผ่านมาแค่ไหนนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือในกลุ่มที่ถูกต้อนเข้าไปใน ห้องเย็นเนี่ยนะคะหรือว่าที่ตม.เขาเอาเข้าไปสอบถามเนี่ยก็จะมีอยู่ผู้หญิงอยู่หลายคนนะคะเป็นกลุ่มใหญ่หลายคนทีเดียวซึ่ง เขาก็พูดภาษาไทยนะคะเพราะว่าเป็นคนไทยนั่นแหละนะคะตอนนั้นก็คือที่ออสเตรเลียที่เราไปลงที่ซิดนีย์นะคะแล้วก็มีการด่าทอกันนะคะก็คือด่าตม.นั่นแหละนะคะแต่ว่าตม.คงไม่รู้เรื่องอะไรหรอกเพราะว่า เขาเป็นฝรั่งใช่ไหมคะอันนี้เราก็เขียนไว้อย่างนั้นก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีเคสนะคะว่ามีคนไปด่าไปอะไรตม.แล้วก็ที่ประเทศอื่นนะแล้วก็มีการถูกจับขังลักษณะเหมือนกับว่าให้ดัดนิสัย สักหน่อยนึงนะคะเพราะว่าเหมือนกับไปทำลักษณะที่เป็นการขัดขืนเขานะคะแต่ในคอมเมนต์ก็ มาใส่อีกเหมือนกันว่ามีที่ไหนที่ว่าด่าตม.แล้วจะถูกขังอันนี้ก็คือเห็นไหมคะว่า คนที่ไม่ได้มีความรู้หรือประสบการณ์มากอันนี้ก็อาจจะเป็นคนละเรื่องกันนะคะ ทีนี้เราก็บอกไปนะคะว่าสำหรับใครอยากจะแต่งตัวแบบไหนก็เป็นเรื่องของท่านนะคะอันนี้ชัดเจนเห็นไหมคะส่วนตัวก็คือตามที่เห็นแล้วก็มีแบบโป๊บ้างก็คือสายเดี่ยว เฉพาะเวลาที่ไปชายหาดหลังจากนี้ซึ่งหลังจากที่มาอยู่ในสหรัฐแล้วก็คือพ้นตาลูกศิษย์แล้วล่ะเราก็ใส่สายเดี่ยวบ้างเวลาที่เราไปชายหาดเวลาอะไรอย่างนี้นะคะ ในความคิดเห็นของเราเองก็คือการแต่งกายดีสุภาพไม่ต้องโชว์มากมายมันก็มีโอกาสดีกว่าแต่งตัวแบบโชว์นมโชว์ก้นอันนี้เราก็เขียนไว้อย่างนั้นนะคะ เพราะว่ามันก็มีทัศนะของผู้หญิงที่ อยู่ใน เวทีนี้เนี่ย บางคนนะคะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าฉันอยากจะโชว์ฉันก็โชว์มันไม่ใช่เรื่องของคนอื่นอันนี้ก็เป็นสุดแท้แต่นะคะหรือบางคนเราก็บอกว่าไม่ต้องการคนที่จะฟักเรานะฮะหมายความว่าเวลาที่เราโชว์รูปเนี่ยเราไม่ได้เราหาคู่นะฮะเราหาคู่ชีวิตเราไม่ได้ต้องการหาคนที่จะเข้ามาร่วมเพศกับเรานะคะแล้วเราก็บอกเข้าไปว่าเมื่อเราไม่ต้องการเป็น holiday girlfriend เราก็ต้องไม่ทำให้มันเหมือนแบบนั้นนะคะเพราะว่าแต่ว่าบางคนก็ไม่ได้ยี่หละกับเรื่องนี้นะคะเพราะว่าก็มีที่เราอ่านๆแล้วบางทีเราก็ตกใจแต่เราก็ไม่กล้าเม้นอะไรนะคะเพราะว่าบางคนก็บอกออกมาเหมือนกับว่า ถ้าเกิด รู้จักกันมา1อาทิตย์2อาทิตย์3อาทิตย์1เดือนแล้วก็ผู้ชายจะขอออกเดทก็ไปเดทกับเขาสิไม่เห็นเป็นไรเลยเราไม่เห็นเสียหายอะไร win-win มีผู้หญิงจำนวนหนึ่งคิดแบบนั้นนะคะ สำหรับเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็มี คนที่แสดงคอมเมนต์นะคะมาในเชิงซึ่งก็เหมือนกับว่าเขาได้อ่านแล้วก็รู้และเข้าใจนะคะอย่างเช่นเขาบอกว่าเมื่อ15ปีก่อนเขาก็ไปที่ซิดนีย์นี่แหละแล้วก็โดนกักตัวเหมือนกันนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเห็นว่าคือระยะเวลาเดียวกันเนี่ยแสดงว่าตำรวจหรือว่าตม.ที่ ซิดนีย์นั้นหรือว่าออสเตรเลียนั้นเขามีความเข้มข้นนะคะซึ่งดิฉันก็คือบอกแล้วว่าดิฉันเองก็เจอ อีกท่านหนึ่งเขาก็บอกว่าจริงค่ะการแต่งตัวของเราเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ การแต่งตัวของเรากลัวเด็กๆลูกศิษย์มาเห็นเราจึงแต่งตัวสุภาพเพราะหาคู่ไม่ได้หาคู่นอนนะฮะอันนี้ก็คือเขาก็เห็นด้วยหรือบอกว่าฝรั่งส่วนมากชอบให้แต่งตัว เรียบง่ายเน้นสุภาพเหมาะกับกาลเทศะแล้วก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลด้วยนะคะบางคนก็บอกว่าหนูเห็นด้วยหนูแต่งตัวบ้านๆถ้าเขาจะรักเราเขาก็รักนะฮะซึ่งอันนี้ดิฉันก็แนะนำไปว่าให้มีการแต่งด้วยไม่ใช่ว่าบ้านๆนักอีกคนนึงก็บอกว่าจริงค่ะหนูสนับสนุนคำพูดนะฮะอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็เป็นแนวคิดในเชิงบวกหรือบางคนก็โพสต์ออกมาแล้วก็แสดงภาพออกมาด้วยนะคะก็คือเขาใช้ภาพแบบนี้แหละนะเพราะเรากำลังพูดถึงภาพที่เราใช้เวลาที่เราโพสต์ ในเว็บเดททั้งหลายนะคะว่าเป็นอย่างไร บางท่านก็แสดงภาพออกมาซึ่งก็เป็นภาพที่ทำให้เราเห็นว่า เขาอ่านแล้วเขาสื่อสารและเขาเข้าใจนะแปลว่าส่วนหนึ่งก็คือสำหรับบางคนการสื่อสารของเราก็ยังนับว่าใช้ได้นะคะแต่ว่ามันมีประโยชน์สำหรับมันมี ส่วนหนึ่งที่บางคนไม่เข้าใจ สำหรับประสบการณ์ที่ได้ในเมื่อคนเนี่ยบางคนมีความเห็นในทางลบอย่างเช่นคนนี้เขาก็บอกว่าช่างกล้าสอนที่เขาจะไม่ให้เข้าเมืองน่ะ เขากลัวไปโอเวอร์วีเปล่าคะราศีไม่จับเอาซะเลยนะคะแล้วก็มีบางคนบอกมาว่าชอบเม้นนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยอยากให้เห็นว่าเวลาที่เราโพสต์เนี่ยเราก็โพสต์ออกมานะคะว่า เราไปเที่ยวที่ออสเตรเลียในฐานะอะไรก็คือเป็นข้าราชการนะคะแล้วก็ไปแล้วเราแต่งตัวแบบนี้แล้วเราก็เจอประสบการณ์แบบนี้นะคะถามว่าคนที่เป็นข้าราชการอย่างเราในระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์เนี่ยนะคะเราจะไปโอเวอร์วีที่ออสเตรเลียเพื่ออะไรคะในเมื่อเงินเดือนเงินดาวอะไรของเราก็ได้ดิบได้ดีที่นี่นะคะอันนี้ก็คือเป็นปัญหาอย่างหนึ่งของการอ่านแล้วก็ทัศนคติของคนนะคะ สำหรับท่านนี้ก็เขียนคอมเมนต์มาว่าป้ากำลังบูลลี่คนอื่นอยู่ป้าป้านะคะอีกคนนึงก็คือตัวเขาเองเนี่ยนะคะจะให้ใส่สูทไปทะเลหรือป้าอันนี้ก็คือเห็นไหมคะว่าเราเขียนในเรื่องของการใช้ภาพนะคะในการที่เราจะหาคู่ต่างชาติแต่เขามองดูว่าจะให้ใส่สูทไปทะเลเหรอคืออะไรคะเราบอกว่าการแต่งตัวนั้นมันเป็นไปตามกาลเทศะเวลาที่เราจะนำเสนอภาพถ้าเราใช้ภาพที่มันสุภาพเรียบร้อยมันก็น่าจะดูดีกว่าสำหรับเราเห็นไหมคะแต่เขากลับมองดูแล้วก็เขียนมาเขาบอกว่าเรากำลังบูลลี่เขาแต่ว่าในขณะเดียวกันเขาใช้ภาษาอย่างไรกับเราอันนี้มันก็น่าสนใจเห็นไหมคะ สำหรับประสบการณ์ที่เราได้นะคะจากการ ศึกษาครั้งนี้หรือการโพสต์ครั้งนี้เนี่ยเราก็ได้พบอย่างที่บอกนะคะว่าคนเราก็หลายพ่อหลายแม่นะคะแล้วก็เวลาที่เราโพสต์ออกไปแล้วเราคิดว่าเรามีเจตนาแบบนี้นะเราไม่ได้มีเจตนาร้ายแต่อย่างใดแต่คนก็อาจจะมองในแง่ที่ว่า เรามีเจตนาไม่ดีนะคะเราไปดูถูกเหยียดหยามเขาหรือ บางคนก็อ่านไม่ดีนะคะแต่เราจะไปบอกเขาเขาก็เถียงเราอีกเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะคะเพราะว่าอย่างเช่นเราบอกว่าเราต้องการที่จะพูดถึงแค่ภาพแรกนะคะที่เราจะสื่อสาร ในทางออนไลน์กับในเว็บนะคะซึ่งเราไปหาคู่หรือว่าในการสื่อสารที่เวลานำมาลงในกลุ่มอย่างนี้นะคะเพราะว่าแอดมินหลายท่านก็ นำภาพนั้นนะคะแล้วก็ปิดด้วยนะคะมาแล้วก็มาบ่นเหมือนกับว่า ทำไมจะต้องแสดงภาพพวกนี้ถ้าอย่างนี้แล้วก็หาไม่ได้หรอกหรือหาได้ก็เป็นพวกไอสกามอะไรทั้งหลายแหละซึ่งอันนี้เนี่ยเจตนาของเราเราก็คิดว่า เราอยากจะให้ผู้หญิงไทยนั้นได้มีคุณภาพชีวิตนะคะได้มีคู่ชีวิต เมื่อ ต้องการที่จะ เดินทางสายนี้ก็คือหาสามีที่เป็นคู่ต่างชาติแล้วเราก็อยากให้เขานั้นได้คนดีนะคะในความคิดของเราอาจจะไม่เหมือนกับคนอื่นนะคะที่ว่าเรามีความเชื่อว่าถ้าเราแต่งกายดีนะคะแต่งกายให้มันเรียบร้อยมันก็เป็นสิ่งซึ่ง จะดึงดูดได้ในระดับหนึ่งนะคะแต่พอเวลาเราคบกันอันนี้ต้องเข้าใจนะคะเวลาเราคบกันเราไปเที่ยวแน่นอนค่ะว่าเราก็จะต้องปรับเปลี่ยนการแต่งกายของเราให้มันไปสอดคล้องกับความชอบของเขานะคะแต่ผู้หญิงบางคนกลับมีความคิดว่าการแต่งโป๊หรือการโชว์นู่นโชว์นี่ผู้ชายบางคนก็ชอบอันนี้เราว่ากันนะคะเพราะว่ามันเป็นทัศนะของแต่ละคนแต่ว่าเวลาที่เขานำมาแสดงแล้วเราก็ว่าเราก็เกิดการเรียนรู้เห็นไหมคะซึ่งอันนี้มันก็เป็นเรื่องซึ่งเราก็บอกกล่าวกันนะคะแล้วก็นำมาเล่าให้ฟังค่ะ เวลาที่มันเกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นเนี่ยนะคะดิฉันก็อันที่หนึ่งพยายามที่จะปรับความเข้าใจนะคะโดยนิสัยแต่ในเมื่อเราเขียนอธิบายแล้วลองปรับดูแล้วไม่มีคนหรือว่า มีคนซึ่งคอมเมนต์รุนแรงแล้วเขาไม่ต้องการจะฟังเราเราก็ไม่ต้องมีความพยายามนะคะอันนี้มันก็เป็นอย่างหนึ่งของในสังคมที่เราอยู่เราไม่ต้องพยายามให้คนอื่นรู้และเข้าใจในสิ่งที่ เราต้องการนั้นจนกระทั่งเสียความเป็น ตัวเองนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญทีเดียวเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งของการสื่อสารในโลกออนไลน์ที่เป็นกันอยู่ทุกวันนี้ค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วก็ Subscribe นะคะหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับพวกเราบ้างอย่างน้อยก็คือเมื่อเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้เรานิ่งๆไว้ก็ดีเหมือนกันนะคะ